ดู
มาวันนี้ จะมาตัดผมด้วยตัวเองครั้งแรกในรอบกี่ปีดี สี่สิบกว่าปี
แป๊บ
อ่ะมีแป๊บหนึ่งด้วยเหรอ
อ่าแป๊บ
แป๊บอะไรคะ
เป็นอย่างนี้
มามามาต้องใช้ลูก
ไม่หนูจะดู
อ่ะดูเสร็จแล้วเมื่อคืนนะ
หนูต้องเอามาจับข้อมือ
อ่ะเริ่มนะคะ อุ้ย ให้มันตรงหน้ามามาสิลูก
ตรงนั้น
เออเออโอเค ขอบคุณค่ะ
นี่
เดี๋ยวหนังยางมาคืนมามาด้วยค่ะลูก อ่ะขั้นแรกเราก็จะหวีผม นี่หลังจากดูดูคลิปใน YouTube มาหลายคลิปที่เขาลองตัดผมด้วยตัวเองแล้ว คราวนี้แหละมา ลองตัดผมด้วยตัวเองครั้งแรก เอาแต่กล้องแต่กล้องขอหนังยางด้วย
อีก
<laughs> ขอหนังยางสีชมพู
เออแป๊บแป๊บค่ะ
อ่าขอบคุณค่ะอ่าอ่าอ่านั้นไปอ่ะได้ได้อันนี้ก็ได้อ่ะอันนี้อันนี้
มันจะต้องแบบหนึ่ง
ปวดปวดเล็กน้อยปวดเล็กน้อยอ่ะไปแต่กล้องมองคอยมองกล้องนะ อ่า
ตัวไหนมันละคอนะ
ใช่ ก็หวีหวีผมจากข้างหลังมารวบไว้ตรงหัว เอาให้หมด อืมผมเยอะนิดนึง มันยาวแล้วด้วย ผมเยอะนิดนึง เอาให้หมดเอาให้หมดเก็บให้หมด
อืม
แต่กล้องไม่ต้องหมุนอะไรนะคะแต่กล้อง แต่กล้องแค่มองให้มันอยู่ตรงกลางหมาม้านะ โอเคไหม อืม
ค่ะ
อ่าอย่าให้มันดับไปนะ
โอเค มาอยู่
โอเคนี่มาตรงกลางแล้ว นี่เราก็จะมัดไปตรงนี้ ให้มันเอ่อรวบตึงกันไว้นะคะ แล้วเราก็จะสักสักข้อหนึ่งนี่ข้อก็คือคืบหนึ่งเอ๊ะใช่ไหมสักข้อมือหนึ่งเนี่ย มัดไปอีกทบหนึ่งค่ะ รัดเอาไว้ ผมหนานิดนึงไม่งั้นตัดยาก แล้วเราก็จะมาตรงนี้อีก อีกสักข้อหนึ่ง ผมยาวจริงอยากตัดเป็นผมสั้นเลยแต่ว่าก็เกรงใจ ครั้งแรกขอเท่านี้ก่อนค่ะ อ่ามัดไว้ก่อนนะคะ เวลาเอาออกจะได้ง่ายหน่อย คุณลูกไม่ต้องกดค่ะยังเห็นหน้าหม่าม้าอยู่ไหมคะเห็นอยู่ไหม
โอเค เห็น เห็น
โอเค อ่าคราวนี้หม่าม้าจะตัดแล้วนะ ออกเท่าไหนดีเท่านี้ดีไหม โอเคดีนะงั้นเดี๋ยวขอมัดส่วนที่เราจะตัดออกก่อนนะคะ
ดี
จะได้ไม่มีปัญหาเห็นบางคลิป ไม่เตรียมอะไรพอตัดออกมาเสร็จ ไม่รู้จะไปทิ้งตรงไหนเลยค่ะ จะตัดแล้วนะคะ กรรไกรกรรไกรใหญ่มากกรรไกรตัดผ้าธรรมดาค่ะ ตรงหน้าหม่าม้าไหม มีอยู่ตรงไหมบังคับให้ตรงหน่อยนะ จะตัดแล้วนะคะ โอเคไหมอ่ะ
ไม่ตรงค่ะ
จับจับตรงที่จับสิลูก จับตรงที่จับ
นี่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ที่จับยาวๆตรงนั้นที่เป็นแท่งๆอ่ะ ข้างหน้ามีอยู่ไง <laughs> ไม่ใช่ ตรงเนี้ยลำเออ จับมันหมุนไปมา เออ อุ้ย เออเออนั่นแหละ ตรงหน้ามาไหม เอาให้ตรง มันเอียงแล้วลูก
มา
อีกที่นึงอีกที่นึง โอเค จะตัดแล้วนะคะ ปวดนิดนึง เอาเท่านี้นะ จะอยู่ไหมเนี่ย โอเค ตัดแล้วนะ โอ้โหกรรไกรคมใช้ได้ แต่หนา ผมหนา ผมหนาหน่อย หลายจึกมากเลย อือ อ้าย เบี้ยวเห็นเห็นจ้า <laughs> ทำยังไงดี เบี้ยวเห็นเห็น แต่งหน่อยแต่งหน่อย เอาอะไรมาลองดี อันนี้แล้วกันนะคะ ของคุณลูก จะเห็นไหมเนี่ย ไม่ต้องปรับแล้วนะลูก
หนูจะว่า ว่าเหมือนกันแบบแบบนี้แบบนี้มันก็ยังไม่ตรงค่ะ
อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวเอาใหม่ก็ได้อ่ะ ใช่ นี่ดูสิว่าหนาไหม นี่มันตรงแล้วลูก แต่ว่าผมมาม่าหนามากเลยอะลูก ดูสิ
เราดูสิแล้ว แบบนั้นตรงต้องเข้าไปตรงนี้
เห็นไหม อ่ะ อ่ะ มา อ่ะ อ่ะ อยากเข้ามาด้วยเหรอ <laughs> ผมม้าหนาไหม
อ่าฮะ เดี๋ยว หนาขึ้น
อ่ะ อ่ะ หนามากเลยใช่ไหม
อ่าฮะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
ทางเดียว
ไม่ต้องจับค่ะลูก หมาม่ากำลังตัดอยู่
ทาง
มันยังไม่ตรง มันยังไม่ค่อยสวย โอเค มาถ่ายกันต่อค่ะ ลูกสาวมือดีไปกดจะต้ามัน โอเค ไม่เป็นไร อ่า ไม่ต้องกดอะไรแล้วนะลูก
หนูแค่จะตรงนี้ตรงนี้มันยังไม่พอ
อืม ผมหนาเนี่ยทำไงเนี่ย ไม่มีผมซอยด้วย จริงๆมันยังเบี้ยวอยู่นะเนี่ย แต่ว่าไม่รู้จะทำยังไงดี ไม่เป็นไร ไม่ต้องกดแล้วค่ะลูก อุ้ย
เงยฟังเสียงกล้องตี
อืม
ตี
ติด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 
ตี
อ่ะ
ดู
เดี๋ยวเราจะมาดูกันก่อนนะ แต่จริงมันยังเบี้ยวอยู่ ขออีกสักทีหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะคะ เข้าใจเลยเวลาช่างตัดผมทำไมถึงนั่นเพราะว่า ผมมันหนีค่ะ เห็นไหมว่าผมมันหนี
จะกันแบบนี้นะ
ใช่เนี่ย
จะให้หนูกัน
ผมมันหนีค่ะ
แล้วก็เอาผมเยอะไป
อย่าเอาไปเล่นนะไม่งั้นเดี๋ยวหกทั่วห้องนะคะลูก
โอเค
หนูจะเอาไปไหน
แล้วมาดูว่า เราต้องมาผูกผูก กล่อง แล้วจะเอาบุบบุบเลย จริงๆเอามา
มันก็ยังเบี้ยวอยู่นะคะคุณท่านผู้ชม แต่ไม่เป็นไร เราต้องการตัดเอาออกความเท่านั้นเอง
หนูเอานี้มาแล้ว
เรามาดูกันดีกว่า เรามาดูกันดีกว่า ตึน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  ตึนตึนตึน
เอาผมมาละ
เอาผมมาแล้ววางไว้เดี๋ยวผมหลุดหมด
เอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ผมหลุดหลุด
มันก็เป็นทรงนะคะเนี่ยดูดูดู
แป๊บนึงนะคะ หนูจะมาผมอีกตรงนึง
นี่ใช้ได้อ่ะ มันก็ยังเป็นแหลมๆอยู่นะ
มัดผม มัดผมอีกนะคะหมดผม
เห็นไหมจริงๆก็พอได้อยู่นะคะ
หนูหนูหนูจะสอนตกกระดกใส่
ส่วนผมข้างหน้าเหรอ ไอ้มาม่าขอดูก่อน มาม่าขอดูก่อน จริงอยากตัดผมข้างหน้าอีก
บอกว่าหนูอยากบอกหนูอยากบอกผมให้หนูยาวแบบมาหมูอ่ะ
อยากต่อผมเหรอทำยังไงดีอะ
อ่ะฮะ อยากแบบผมตรงนี้
ไหนมาตรงนี้ดิ
ไม่ได้แบบผมข้างหลังหนูหนูจะแบบผมตรงนี้
ไม่ได้เดี๋ยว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 ผมเข้าหน้าหมดแล้ว ผมมาม้าไปจิ้มหน้าหมดแล้ว เดี๋ยวก่อน อันนี้มัดอยู่เปล่า โอเค จับดีๆรูปไม่งั้นเดี๋ยวผมเข้าหน้าเข้าตา
หนู
อุ้ย นี่ไงเศษมันออกมาหมดแล้ว พอก่อนนะ
หนูต้องทำกระจกตัวเองนะ
อืม
เป็นไงแม่
ให้อามาดูก่อนสิลูก
ไม่ต้องดูหนูเลย แบบนี้หนู
อามาดูก่อน
ก่อน ให้สวยงามเพราะหนูไม่ได้สวยงามมาก
นี่มาว่าจะมาตัดผมข้างหน้าก่อน
อืมผมสวยงาม
นี่ผมออกไปแล้ว นี่เหลือสั้นเท่านี้เอง นี่ให้ให้ให้ดูหน่อยลูก
งั้นหนูก็ต้องมาผม
อ่า ขอดูหน่อยนะคะ
ไม่ได้
อ่ะ ไม่ได้หรอ
อ่ะฮะ
นี่ ผมหน้าก็สั้นลงไป ก็ใช้ได้อยู่ ผมหลัง ผมหลังเหลือเท่านี้ค่ะ
หนูจะมาทำให้หนู
อุ้ย ถ้าใครยังไม่พอใจนะ เขาเขาเอ่อสามารถทำผมข้างหลังให้เป็นแบ่งครึ่ง แล้วก็แล้วก็
ผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมัดเดี๋ยวนี่เดี๋ยวให้มัดอย่างนี้
ด้วย
เอามาอยู่ข้างหน้า เดี๋ยวมาแบ่งครึ่งข้างหลังกันนะ เอาผมมาอยู่ข้างหน้าแล้วก็
น้องมาถึงตรงนี้
เอาผมมามาอยู่ตรงคอ อืม
น้องใช้หนังยางหลายอัน
อุ้ยอุ้ย อุ้ยเดี๋ยวมาขอหนังยางหน่อยนึง
น้องใช้หนังยางหลายอัน แบบนั้นมันจะแบบนั้นมันจะไม่สวย
<laughs> สวยไหม
ไม่สวย
เออไม่เอาดีกว่าเพราะว่าถ้าตัดตรงนี้ออกมาแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวผมมันจะแน่นเอาแค่แค่นี้แหละ โอเคค่ะคลิปนี้ก็ ลากันไปเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบ ฝากกดไลค์แล้วกด subscribe ให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
นั่นหนูก็หนังยางเลยอ่ะอ่ะ
อ่ะปิดให้ด้วยปิดให้ด้วย